สวัสดีครับวันนี้เขามา รีวิว skill ของนินจานะครับขาดนินจานะครับ นะมี skill อะไรบ้างมาดูกันเลย กดตัวแรกกดตัว N นะครับนี่มันจะปล่อยดาบอย่างนี้เป็นแสงนะครับ นะถ้าจะปล่อยได้ก็ต้องมีค่าอะไรนะถึงเจ็ดแสนนี่แหละเออจำไม่ได้ นะ skill แรกก็เป็นพุ่งไปด้านหน้านะครับ นะนี่ดึงไก่นะเออ skill ต่อไป skill E นะครับจะเป็นแบบปาดาวกระจายนะนี่เออ ผมเพิ่งสุ่มได้เลยนะเนี่ย เออ ปึ๊บ นี่ สุ่มได้ผมก็รีวิวเลย ต่อไปก็ skill R นะครับผมนะ นะ แหลกอ่ะ R ปึ๊บ อ่า ปล่อยแบบคล้ายๆมันดาวพี่ดาวดิ อะไรสักอย่างที่มัน ดาบลำแสงม่วงๆอ่ะเออนะ นะรอดูกัน นี่ ปึ๊บ นี่ แรงนะ เออต่อไปก็ skill C นะครับผมนี่ คล้ายๆแบบคลื่นแบบ คลื่นสามดาวเลย แบบของในเกมมันพีดอะเออ skill F นะต่อไปมันจะเป็นเนี่ยปุ๊บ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 นี่แรงแรง ดีนะ skill F ก็ถือว่าดีนะต่อไปนะครับ skill G นะครับนี่ คล้ายๆตัวจะเป็นสายฟ้านะครับผมแล้ววิ่งเร็วเพิ่มขึ้นนะครับผม เออนะ เดี๋ยวไปดูคนนี้ผมก็มาดู stream พี่คนนี้อยู่นะครับผมนะมาช่วยพี่เขาฟาร์มได้นะครับตอนตอนนี้ผมช่วยพี่เขาฟาร์มอยู่ นะผมสุ่มเนี่ย มาดู รับเคสกัน เออ ตายไหมน่ะ ไม่ได้นะเออแต่ว่ามันก็ ถ้าไปแบบมันก็ฟาร์มง่ายแหละเออ มันก็ดีแหละเออถ้าใครสุ่มได้ก็อย่าเปลี่ยนนะตอนแรกๆมันจะกากๆหน่อยนะ skill ของนินจาหลังๆมาโอ้ยฟาร์มดีฟาร์มดีถ้าได้ skill ครบแล้วแล้วปล่อยลำแสงได้ อืม รอช่วยพี่เขาตีสักตัวกัน เอามาละมาละปุ๊บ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 อืมนี่แรงนะทุกคนนะ <laughs> damage เขาหรือ damage เราไม่รู้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถือว่าดีนะเนี่ยตีแบบนี้ลากไปได้ นี่ได้แล้วตายแล้ว นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับกดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ